สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่ค่อยชอบไลฟ์สด หรือยังไม่เคยไลฟ์สด หรือว่ายังไม่กล้าจะไลฟ์สดนะครับลุงจรมีข้อแนะนำดีๆสำหรับการไลฟ์สดวันนี้นะครับ ซึ่งลุงจรใหม่ๆก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ถ้าใครเพิ่งไลฟ์ใหม่ๆ มันก็จะไม่ค่อยมีคนดู แต่ว่าให้เราไลฟ์ไปเลยนะครับ ถ้าไม่กล้าโชว์หน้าตัวเองนะครับ ให้หันกล้องไปที่ฝั่งตรงข้ามเป็นวิวนะครับ จากนั้นเราใช้เสียงเราบรรยายไปด้วย อาจจะบรรยายธรรมชาติ อาจจะบรรยายสิ่งบริเวณรอบข้างที่เห็นว่าสวยงามและก็น่าดูนะครับ สองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่ต้องไลฟ์ให้ครบหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ เราไลฟ์สักประมาณรอบละ ยี่สิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับทำให้ชินก่อนเดี๋ยวพอนานไปเราก็จะเก่งขึ้นเองนะครับผม สาม ถ้าเกิดมีคนดูเข้ามาดู เราอาจจะใช้วิธีการถามไถ่ทักทายเพื่อนๆ หรือว่าการอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ในกรณีที่เพื่อนๆมีส่วนร่วมในการคอมเมนต์นะครับ เราก็จะไลฟ์ไปได้เรื่อยๆนะครับ ลองทำดูครับ แรกๆมันก็จะยากหน่อย แต่ว่าเชื่อผมนะครับ เพราะว่าพี่ๆ ยี่สิบสามสิบ คนที่รู้จักกันตอนแรกก็เริ่มด้วยไลฟ์สดไม่เป็นเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เก่งแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรจะพูดเราก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็ทักทายกับเพื่อนๆก็ได้ครับผม สู้ๆนะครับ